สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวันศุกร์ วันศุกร์ที่สดใสนะพี่น้องจ้า ขณะนี้ 7 นาฬิกา 36 นาที สวยแล้วพี่น้อง สวย <laughs> มื้อนี้ออกสาย ออกสายมากเลย เป็นมื้อที่เหมือนกับแบบว่า อิหยังของเธอ ทำไมออกจากบ้านสายจังเลย 20 องศาพี่น้อง มื้อนี้ใส่เสื้อแบบอุ่นๆ จักหน่อย เพราะว่าห้องเรียนเอมันอยู่ชั้น 2 ชั้น 2 แถมอยู่ชั้น 2 แต่ว่า แถมมันลมอะนะ ถ้ามันลมกับหนาวเนี่ย ข้างหน้ามีหมอกนำพี่น้อง ถ้ามีลมมีอะไรอย่างนี้เราก็ เดี๋ยวมันสิไข้เนาะพี่น้องจ๋า มันสิไข้ มันสิบ่สำบายเนาะ เว้าแล้วก็ปิดแอร์ก่อนเด้อ หนาว อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นเย็น 20 องศาตอนนี้ มื้อนี้ก็สิมาคุยเรื่องการใช้ชีวิต การเสียภาษีของเดนมาร์กเนาะ <coughs> จั่งมีคลิปหนึ่งที่เคยเฮ็ดไปแล้วล่ะ ประเทศเดนมาร์ก ระบบ มื้อวานนี้คุยเรื่องประกันสังคมเนาะ ประกันสังคมซึ่งราคาค่าสมาชิกค่อนข้างแพง แต่มันก็คุ้มพี่น้อง คุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดที่มาอยู่ต่างประเทศ มาใช้แรงงาน ให้เฮ็ดไว้โลด เฮ็ดเป็นเฉพาะไอ้ อยู่นี่เขาสิเอิ้น A-kasse แต่ว่าอยู่ประเทศอื่นนี่บ่รู้ว่าเอิ้นหยัง เป็นคล้ายๆ กับว่าเป็นสมาชิกขั้นต่ำน่ะนะ เป็นแบบราคาเหมือนกับราคาปกติขั้นต่ำของเขานะ คือสิบ่ได้รับความช่วยเหลืออย่างอื่นนอกจากเงินช่วยเหลือ นอกจากเงินช่วยเหลือของประกันสังคม เงินช่วยเหลือที่ตกงาน หรือว่าอยู่นี่เขาสิเอิ้นเงินเติมชั่วโมงซี้นะ สุเพลีย เงินเติมชั่วโมงเนี่ย เขาซ่อยอยู่ แต่ว่าเบิ่งเอกสารเบิ่งหยังเขาบ่เบิ่งให้ ถ้าเฮาจ่ายแค่ค่า A-kasse อย่างเดียว หรือว่าอยู่นี่ ถ้าบ้านเฮาก็สิประมาณว่า ประกันอิหยังล่ะ เอก็เฮ็ดไว้อยู่เด้ ถ้าได้แต่ตอนตกงานแหม แล้วก็บ่ได้หยังเพิ่ม บ่ได้หยังเพิ่ม แต่ว่าเขาสิซ่อยถ้าเฮาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหยังซี้ มีซ่อยอีกเป็นเงินก้อนหนึ่ง เพราะว่าเป็นสมาชิกเขาน่ะนะ ถ้าบ้านเฮาก็ ก็เป็นเงินซ่อยเหลือล่ะ ได้จักหมื่นก็ว่าไปน่ะแหม ประมาณนี้ล่ะ แล้วบัดนี้ เกี่ยวกับภาษีของเดนมาร์ก ภาษีของเดนมาร์ก แต่ละโซน แต่ละเมือง แต่ละอำเภอบ่คือกัน อยู่เดนมาร์กสิมีแบ่งเป็นห้าภาคเนาะจ้ะ เป็นห้าภาค อยู่นี่เขาสิเอิ้น region เนี่ยล่ะ ออกเสียงบ่ถูกดอก แต่ว่ารู้อยู่ว่าหมายถึงหยัง แล้วก็เว้าถึงนั่นมีทั้งหมด อันนี้ที่เรียนมาเลยโดยตรงเลยนี่ เรียนที่นั่งเรียนอยู่ เรียนอยู่ตอนนี้ล่ะ มีทั้งหมด เขาก็บ่ได้เอิ้นอำเภอเนาะ เขาก็สิไปเอิ้นเป็นเทศบาล เทศบาลเนาะ มีทั้งหมด 98 เทศบาล ทั่วเดนมาร์ก กฎแต่ละเทศบาลสิบ่คือกัน กฎระเบียบสิบ่คือกัน บางเทศบาลก็มีแบบนั้น บางเทศบาลก็บ่มีแบบนี้ คือสิบ่คือกัน แล้วแต่เขาสิเลือกขึ้นมาจั่งซี้นะ จั่งเอาง่ายๆ อันนี้เว้าเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวเอก่อนเนาะ อันนี้กลับคืนมาหาเรื่องลุงอีกนิดนึง เพราะว่าก็มียกตัวอย่าง สมมุติว่าบางอำเภอ บางเทศบาลเขาสิมีการ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ การดูแล เขาบ่เชิงการดูแลหรอก คล้ายๆ ถ้าบ้านเฮาก็สิเป็นเกี่ยวกับนวดอิหยังอะ นวดของโรงบาลแหม ประมาณนี้แหม แต่ว่าบัดนี้อำเภอที่พวกเออยู่นี่ ลุงลาวปวดขาแม่นบ่ แล้วเทศบาลที่พวกเออยู่นี่ เอสิติดคำว่าอำเภอ เทศบาลที่พวกเออยู่น่ะ มันบ่มี หมอเขาก็โทรมาบอกลุงว่าบ่มีเด้อ เทศบาลเฮาบ่มี บ่มีโตนี้ แต่บางเทศบาลเขามีจั่งซี้นะ ความหมายน่ะ คือแบบว่า แต่ละกฎแต่ละระเบียบก็สิบ่คือกันนำ กฎระเบียบก็สิแตกต่างกันไปนำ แล้วส่วนเขตที่เออยู่เนี่ย เขตที่เออยู่ เอต้องเสียภาษี 40 เปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อนนี่ 38 มันก็อัพขึ้นมาเรื่อยๆ อัพขึ้นมาจั่งซี้นะ เหมือนกับค่าแรงเฮาก็เพิ่มอยู่ ค่าแรงเฮาเพิ่มขึ้น ภาษีเฮาก็ เขาก็สิแบบ เอบ่รู้ว่าจักปีมันจะปรับเทื่อหนึ่ง แต่เอมาตอนที่เอมาแรกๆ นั่น 38 เปอร์เซ็นต์ ตอนที่เอมาเฮ็ดงานทีแรกเลยนั่น จ่ายจริงน่ะ 38 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหักค่านู่นนี่นั่น หักค่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นแนวดี เป็นข้อดีของระบบอยู่นี่ก็คือ เขาหักเงิน สมมุติว่าเงินเดือนเอออกมาได้ 10,000 สมมุติเด้นี่ อันนี้ยกตัวอย่าง เขาสิหักไว้ 1,225 โครน เป็นเงินฮอลิเดย์ เขาสิหักไว้ให้ ตอนเฮาสิใช้นั้น เฮาจั่งค่อยไปเบิกใช้ ส่วนเฮาสิไปฮอลิเดย์ เฮาจั่งค่อยไปลางาน แล้วเฮาก็เบิกเงินตรงนี้ออกมาใช้ มันก็สิได้เป็นเงินก้อนนะ มันสิได้เป็นเงินก้อนหนึ่ง ก็ดี ข้อดีของเขา ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า การระบบต่างๆ ของเขา มันก็เลยเหมือนกับว่า มันคือดีแท้ บ้านเฮาน่าสิมีแบบนี้เนาะ แต่ว่าก็คือจั่งที่บอกแหละ บ้านเฮาภาษีมันบ่ได้สูง สูงแหม มันบ่ได้สูงจนถึงขั้นที่เขาสิมาจุนเจือได้แบบนี้ไง มันก็เลยแบบว่า แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอบ่เข้าใจเลยว่า อันบ้านเฮาน่ะ สมมุติว่าคันสิเอาเงินมาแจก แจกนั่นแจกนี่ เข้าใจอยู่ว่าแจกให้คนที่เขาเจ้ามีปัญหาอีหลี แต่ว่าคนที่รวยอยู่ก็ยังไปต่อคิวเอานี่นะ มันก็เลยเป็นแบบว่า มันบ่ตรงจุดประสงค์ปานใด มันบ่ตรงหลักจุดประสงค์ที่จะเอาไปจุนเจือคนจนแม่นบ่ เอาไปซอยเหลือคนจน แต่ว่าคนรวยก็ทำท่าจนก็มีจั่งซี้แหม พออยู่พอกินก็เหมือนกับว่าก็ยังบ่พอประมาณนี้นะ มันเลยเฮ็ดให้แบบว่าอิหยังก็ยังแบบไปต่อคิวเอานำเขา ไปต่อคิวเอานำ แทนที่เขาสิได้เหลือไปให้คนที่จนอีหลี เหลือไปให้คนที่บ่มีชื่อในระบบ เพราะอะไรไม่มีชื่อในระบบ บ่ได้แจ้งเกิดตั้งแต่แรกหรือเปล่า หรือบ่มีฮอดเงินสิไปอำเภอแจ้งเกิดอิหยังซี้นะ มันต้องบางทีมันต้องเจาะให้ตรงจุดเนาะ อันนี้ก็เว้าเกินไป เกินเลยไปก่อน <laughs> บ่ต้องเกินเลยไป เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวสิมีการโดนดราม่านิดๆ อีกเนาะ เอาเป็นว่าโค้งขึ้นมาหาโซนของเฮานะจ๊ะเนาะ อันหัวข้อเรื่องมื้อนี้ อันภาษีเนี่ย ข้อดีก็คือเวลามีอิหยังซี้พี่น้อง เอ้า บางเขต บางเมือง บางหมู่บ้านจั่งซี้ โอเค เขาอาจจะแบบว่าเป็นหมู่บ้านที่เจริญเนาะ แต่บัดนี้ การที่เฮาจะหาที่อยู่ที่อาศัยเนาะพี่น้อง สมมุติว่า อันนี้ก็เว้ามั่วแล้ว ตอนนี้เอมั่วแล้วนะ เอรู้อยู่ว่าเอมั่วแล้ว แต่ว่าเอก็ยังอยากจะเว้าต่ออยู่ หน้าหนาว เอาหิมะตก หิมะตก แต่ว่าเขาสิเบิ่งเด้ เขาก็สิมีแบบรถเกรดหิมะจั่งซี้ มันต้องไปเกตเส้นใดก่อน ไปเกตทางใดก่อนจั่งซี้แหม มันเลยเฮ็ดให้แบบว่า ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเว้าถึงน่ะ ก็คือมันก็ยังดีเด้พี่น้อง มันยังดีอยู่ที่ว่าโซนเฮา เฮาได้ไปเกตก่อน เพราะว่าเมืองเฮาอยู่ มันสิ สมมุติว่าหมู่บ้านที่เออยู่นี่ เอา เขาสิมาเกตให้ตั้งแต่แรกๆ เลย เพราะว่ามันเป็นถนนเชื่อมเมือง แล้วเป็นถนนเชื่อมประเทศแหม เพราะว่าหลังบ้านมันสิเป็นท่าเรือ หลังบ้านเอสิเป็นท่าเรือใหญ่ แล้วรถเขาสิมาขึ้นมา เข้ามาในเมืองเนี่ย รถที่มาแต่ต่างประเทศเนี่ย เขาสิเข้ามาในเดนมาร์กน่ะ เขาต้องใช้ถนนเส้นนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีพายุหิมะ ถ้ามีหยังเสีย ถ้าแบบว่าเรือมันแล่นนะ หมายถึง เขาสิมาเฮ็ดถนนเส้นหลักๆ แบบนี้ก่อน มันก็เลยแบบว่า มันก็เฮ็ดให้แบบว่า เฮาเดินทางสะดวกขึ้น แล้วบ้านเอมันแบบว่า เว้าถึงหน้าบ้านเอก็เป็น อิหยังล่ะ เป็นป้ายรถเมล์เลย เพราะฉะนั้นโดดลงรถเมล์ปุ๊บก็ย่างเข้าบ้านเลยจั่งซี้นะ ก็เลยแบบสะดวกสบาย บ่ค่อยได้ฝ่าพายุหิมะปานใด มีปีแรกที่เอมาอยู่เดนมาร์ก ปีที่ 1 ที่ 2 น่ะ 2010 11 11 12 นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ที่แบบว่าพายุแบบค่อนข้างจะบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม หิมะตกสูงมาก สูงเกินหัวเข่าไปอีก บูไป ยามกลางคืนก็บูไปพี่น้อง บูไปเฮ็ด เขาเอิ้นว่าหยัง ไปเฮ็ดงานเนาะ ตอนนั้นเอเฮ็ดงาน หิมะสูงๆ นั่นล่ะ เอก็ยังคุมเหมือน คุมแบบว่าพยายามสิไปเฮ็ดงาน ก็เฮ็ดงานอยู่หลังบ้าน แต่เฮาก็เดินเอานะ เอก็เดินเอา ก็พยายามแบบฝ่า สูงอะ หิมะสูงประมาณหัวเข่า แล้วตรงที่เอเดินไป มันเป็นทางลัดหลังบ้านอะ คือมันบ่ได้เป็นทางหลัก มันเป็นทางเดินลัดไป มันก็ใกล้ แต่ถ้าเดินไกลก็โค้งไกล เขาก็ปรับหิมะให้อยู่ แต่ว่าเจ้าของนั่นอยากเดินแบบว่า อยากเดินชิวๆ ไปเลย เดินบูไปพี่น้อง โอ้ ไคอยู่ว่าเฮาเที่ยวจนเฮาจำทางได้นะ ถ้าแบบว่าเฮาบ่ชินทางสิ เอก็ต้องไปถนนเส้นที่เขาเฮ็ดถนนให้เฮา คันซั้นก็บ่ได้ แล้วบัดนี้การทำงานช่วงหน้าหนาวก็ลำบากพี่น้อง ลำบากหยังวะติ ลำบากหิมะตก หิมะตกคักๆ นี่ มันก็ออกบ้านลำบาก แล้วก็การทำงานทำความสะอาดแต่ก่อนนี่ เอา ทำความสะอาด เอเฮ็ดทำความสะอาดแต่ก่อนนี่ ไหนสิเขาสิเอาเกลือมาโรย อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเนาะ สำหรับบางคนที่บ่รู้ ตรงใดที่มันเป็นน้ำแข็ง เอาเกลือไปโรยนี่ มันสิละลายเป็นน้ำไป ก็เลยแบบว่า ก็อันนี้เอก็บ่เคยรู้มาก่อนเลย ก็มารู้อยู่เดนมาร์กว่า เอ้าเหรอ เอาเกลือหว่านไป แล้วน้ำแข็งที่มันเกาะอยู่ตามหน้าบ้านเฮามันมื่นเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็สิเอาอันน้ำแข็งอันหมู่เกล็ดใหญ่ๆ ไปโรยโรยโรย พอลาวไปโรยปุ๊บ ตรงที่ลาวโรยไว้ ถ้าหิมะมันตกมันก็สิละลายไปเลยพี่น้อง คือจั่งตรงนั้นมันเค็มจั่งซี้นะ แต่ข้อดีก็มี ข้อเสียก็มี ข้อเสียก็คือมันก็ขึ้นเกล็ดเกลือ ขึ้น เขาเอิ้นหยังล่ะ ขึ้นอิหยัง บ้านเฮาเอิ้นหยังนอ ขี้เกียจแหม มันก็เป็นขี้เกียจ เป็นขาวๆ เป็นเดิ่นๆ แล้วบัดนี้ เอา สมมุติว่าเฮาเฮ็ดงานทำความสะอาด เอา ถ้าหน้าตึกนั่นเขาใส่เกลือหลายนี่ คนเดินเข้าเดินออก มันก็ติดเกลือเข้าไปในตึก เอา บัดนี้ก็เป็นเกล็ดเกลือขาวๆ แหมพี่น้อง ถ้าใส่น้ำอุ่น ถูพื้นด้วยน้ำอุ่น มันก็ดีอยู่ แต่ว่ามันบ่หมดเด้พี่น้อง เพราะว่าคนเดินตลอดนะ นั่นล่ะ ก็เลยเป็นปัญหาเวลาเฮาทำความสะอาดนี่ โอ้ย ถ้าหน้าหนาวมาเด้อ ถ้าหน้าร้อนก็หญ้า เอ้า เคยเฮ็ดงานโรงเรียนนี่ เคยเฮ็ดงานโรงเรียนมาก่อน ถ้าหน้าร้อนเขาตัดหญ้าก็หญ้า ถ้าหน้าหนาวก็ขี้เกียจ โอ้ย เมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่ แต่ว่าก็ถามว่าต้องทนบ่ ก็ต้องทนเฮ็ด เพราะว่าเฮาก็อยากได้เงินนะ บ่แม่นบ่ได้สำบายเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดที่เขามีสามีรวยๆ คักๆ นั่น เขาก็สิอยู่ซื่อๆ ก็สิโอเคอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้มีสามีรวยเนาะ พ่อใหญ่ก็บ่ได้มี บ่ได้รวย บ่ได้หยัง กินไปเงินเดือนออกก็จั่งว่าได้เงินเด้ ปานนั้นล่ะ แต่ว่าก็ เอก็มีความสุขในรูปแบบของเอนะ เว้าไปแล้วก็บ่ได้มีหยัง ก็วกมาหาชีวิตเจ้าของคือเก่า แล้วก็เมื่อคืนเพิ่นก็ได้นอนอยู่ลุง ลาวก็ได้นอน อันนี้ก็มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ เนาะ เอาเป็นนิดๆ มื้อนี้ก็แค่บอกเรื่องว่าลาวได้นอนหยังซี้ กินได้นอนหลับ มื้อหนึ่งล่ะก็มีความสุขไป มื้อนี้เพิ่นมีแขก ก็มีเพื่อนมา นี่ล่ะชีวิตมาดาม ชีวิตเมียฝรั่งมันก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้อง ช่วงนี้ก็สู้ไป เรียนไปซะก่อน เรียนไป ถ้าพ้นช่วงนี้ไปอีก 7 เดือน 8 เดือนเนี่ย ก็โล่งละ โล่ง โล่งหัวใจ อย่างน้อยก็คือเฮาก็สิเหลือเฉพาะหาหม่องเฮ็ดงาน ส่วนหม่องเฮ็ดงานนี่ ถามว่ามันหายากบ่ ถ้าถามเอ เอว่าเอหาบ่ยากดอก เอหาบ่ยาก แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า งานดูแลผู้เฒ่าน่ะมันเยอะ งานดูแลผู้เฒ่ามันมีเยอะ แต่ว่าเฮาสิไปเจอกลุ่มคนเพื่อนแบบใดแค่นั้นเอง แต่ก็บ่ได้ซีเรียสพี่น้อง ก็เฮ็ดไป เอก็เฮ็ดได้อยู่ ถึงจะไปเจอแก๊งที่มันกวนตีนจั่งซี้ เอคิดว่าเอก็รับได้อยู่ แต่อาจจะบ่ได้อยู่นำเขาโดนแค่นั้นล่ะ อาจจะไปลองเป็นชั่วคราวก่อน ถ้าอยู่ได้ เพื่อนร่วมงานดีน่ารัก ก็อาจจะขอเฮ็ด เพราะว่างานอันนี้ คนบ้านนี้เขาเฮ็ดบ่ค่อยทน เขาเฮ็ดแล้วเขาก็ออก เขาเฮ็ดแล้วเขาก็ออก นอกจากแบบว่าจะเจอคนที่แบบว่าชอบงานสายนี้จริงอิหยังซี้นะ เขาก็อาจจะแบบ อย่างที่บอกแหละ งานทุกงานนั่นแหละพี่น้อง มันมีอยู่แล้วล่ะอุปสรรค อุปสรรคมาให้เราแข็งแกร่งนะ ถ้าผ่านอุปสรรคได้ เฮาก็สิเข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดีคือกันเด้ เอาไปลองคิดเบิ่งใช้เบิ่ง มื้อนี้ก็นี่ล่ะ เอก็บ่มีหยัง <laughs> อีกแล้ว มาฮอดตรงนี้ก็ต้องขอลาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคลิปยาวเกินไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ มึงเว้าอีหยังวะ ประมาณนี้ มันพูดอะไร มันจ่มอะไรอหย่างเนี่ย เนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า